สวัสดีครับวันนี้Tira Mobile มาต้นเดือนมิถุนายนครับมีมือถือกำลังจะเปิดตัวใหม่รอบนี้ครับก็จะเป็นค่าย Oppo ชื่อรุ่นนะครับก็คือเจ้า Oppo A98 5G เบื้องต้นครับซีรีส์ A ของ Oppo เป็นยี่ห้อและรุ่นที่ขายดีขายกันมากมายในท้องตลาดครับคุณภาพเครื่องสเปคเครื่องโอเคเลยครับก็ไล่มาจาก Oppo A91 ครับไล่จนมาถึง A98 5G แล้วนะครับทุกวันนี้ครับรุ่นเก่าๆก็ยังใช้งานได้ดีอยู่วันนี้ครับเรามาดูเจ้า Oppo A98 5G ตัวใหม่กันได้เลยครับ มาเริ่มจากรูปร่างหน้าตาครับ Oppo A98 5G ครับดีไซน์สวยพรีเมียมครับดูแล้วสะดุดตาโดยเฉพาะสีสันของฝาหลังนะครับสดใสสวยงามทางด้านกล้องหลังครับโมดูลกล้องได้ออกแบบมาเป็นทรงกลมโดยครอบทับด้วยวงรีขนาดใหญ่ครับเป็นโมดูลกล้องตัวเดียวกันแอดเริ่มสังเกตแล้วนะครับเข้ากลางปี 2023 โมดูลกล้องด้านหลังครับของ Oppo นะครับก็จะเป็นแนววงรีขนาดใหญ่ดูแล้วก็สวยก็พรีเมียมไปอีกแบบครับฝาหลังครับเป็นจุดเด่นเอกลักษณ์ส่วนตัวด้วยเทคโนโลยีเคลือบผิวครับช่วยป้องกันรอยขีดข่วนและก็ลายนิ้วมือได้ดีครับเวลาจับเวลาถือลายนิ้วมือไม่ติดก็เอาเป็นว่าส่วนมากเขาก็ใส่เคสกันนั่นแหละครับเรามาเริ่มจากน้ำหนักของเครื่องครับเครื่องหนักประมาณ192 กรัมเครื่องบางเพียง 8.2 มิลลิเมตร เรียกได้ว่าบางเบาจับถือง่าย ต่อมาครับมาดูสเปคหน้าจอเป็นจอ LTPS LCD มาดูความสว่างหน้าจอครับสู้แสงได้ดีเริ่มต้นที่ 550 นิตจนถึงสูงสุดครับ 680 นิตความละเอียดหน้าจอครับสูงสุดจะอยู่ที่ Full HD Plus Refresh Rate จอครับจะอยู่ที่ 120 Hz อัตราความไวของหน้าจอทัชสกรีนครับอยู่ที่ 240 Hz ก็เรียกได้ว่าครับเป็นจอที่ให้สีสันสดใสสวยงามและก็ทัชสกรีนลื่นไหลครับสำหรับรุ่นนี้มาดูทางด้านของชิปเซ็ตครับ CPU ที่ใส่เข้ามาใน A98 5G ครับก็จะเป็นตัว Qualcomm Snapdragon 695 5G GPU ครับจะเป็นตัว Adreno 619 มาพร้อมกับแรมครับ8 GB ความจุเครื่องครับหรือว่า ROM ครับอยู่ที่256 GB แน่นอนครับโทรศัพท์ทุกวันนี้ครับต้องมีแรมพัดแน่นอนเอาง่ายๆเลยครับแรม8 GB แรมพัดสูงสุดอาจจะถึงบวก8 GB เลยครับมาสรุปจุดนี้ได้เลยครับแรม8 GB ความจำเครื่อง256 GB ถือว่าให้ความจำมาเยอะครับเพียงพอในการใช้งานแน่นอน256 GB และก็ยังสามารถใส่ micro SD card เพิ่มได้อีกนะครับจุดนี้ดูระบบปฏิบัติการครับ Android ครับที่ให้มาคือเวอร์ชัน Android 13 ครอบทับด้วย Color OS ครับ 13.1 สำหรับ OS ของ Oppo ครับใช้งานง่ายแน่นอนต่อมาครับมาดูจุดเด่นที่แข่งขันในท้องตลาดก็คือกล้องถ่ายรูปนั่นแหละครับมาเริ่มจากกล้องหลังกันเลยครับกล้องหลังอยู่ที่64ล้านพิกเซล f 1.7 อีกเลนส์หนึ่งครับก็จะเป็นเลนส์ช่วยครับ Microscope 2ล้านพิกเซล f 3.3 เหมาะสำหรับถ่ายของเล็กๆครับถ่ายระยะใกล้ ก็ไม่มีเลนส์ ultra wide มาให้ครับ และก็มีเลนส์ depth ครับ ช่วยวัดระยะอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล ค่า f 2.4 ในส่วนของกล้องหน้าครับ ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล ค่า f 2.4 มาดูทางด้านงานวิดีโอด้านหลังครับ จะมีกันสั่น EIS ระบบกันสั่นที่ให้มาครับ คือกันสั่น EIS นะครับ ไม่ใช่ OIS สรุปง่ายๆเลยครับ ก็คือใช้ระบบซอฟต์แวร์ ช่วยในการปรับภาพปรับกันสั่นให้ดูแล้วสวยงาม ดูความละเอียดของวิดีโอด้านหลังครับ สูงสุดจะอยู่ที่ 1080p 30 เฟรมต่อวินาที ทางด้านงานวิดีโอของกล้องหน้าครับ เช่นกันครับ 1080p 30 เฟรมต่อวินาที ต่อมาครับเรามาดูสเปคทางด้านแบตเตอรี่ รุ่นนี้ครับ A98 5G จุดเด่นก็คือการชาร์จเร็วครับ แบตเตอรี่ครับให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไวสูงสุดครับอยู่ที่ 67 วัตต์ ก็ตามเครื่องหมายการค้าของ Oppo เลยครับ SuperVOOC 67 วัตต์ ให้มาแบบนี้ครับเยี่ยมเลยครับ มาดูจุดเด่นในด้านอื่นครับ ตามชื่อรุ่นเลยใส่ซิมได้ 2 ซิม 3G 4G 5G สบายๆเลยครับ ดูทางด้าน Wi-Fi ที่รองรับครับจะเป็น Wi-Fi 2.4 GHz 5.1 GHz และก็ 5.8 GHz เวอร์ชัน Bluetooth ครับเป็นเวอร์ชัน5.1 รุ่นนี้ครับมีช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรมาให้ครับ หาซื้อง่ายหาใช้ง่าย แน่นอนครับระบบชาร์จไว 67 วัตต์ครับ ก็ต้องมาพร้อมกับ USB แบบ Type C แน่นอน ในส่วนทางด้านความปลอดภัยครับ สามารถสแกนลายนิ้วมือได้ และก็ระบบสแกนใบหน้าครับ ใช้งานได้ปกติสำหรับรุ่นนี้
ด้านลำโพงที่ให้มาครับจะเป็นลำโพงคู่สเตอริโอ
มาดูทางด้านราคาโดยประมาณการกันนะครับ ราคาที่แจ้งจุดนี้ครับเป็นราคาโดยประมาณโดยแปลงจากเงินริงกิตของมาเลเซีย 1,399 ริงกิตก็จะประมาณ 10,560 บาทไทยนั่นแหละครับ แต่ส่วนมากไทยครับก็จะลงด้วย 9 อาจจะเป็น 1999 บาท จุดนี้ครับต้องรอวันเปิดตัวและก็วันแถลงการอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ดูไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลือกซื้อนะครับสำหรับท่านใดที่มีแผนจะเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ รุ่นนี้ครับแอดหวังว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ ติด 5G มาด้วย ถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Tira Mobile ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ